สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนนะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมเนาะพี่น้องมื้อนี้ มีซ้ำนี่แหละพี่น้องอาหารของเราก็สิเป็น สุกี้แห้งเส้นมาม่าครับผม นี่ครับผม มาม่าครับผมมากินนำกันเนาะพี่น้องเป็นสุกี้หมูนะครับผมใส่เส้นมาม่าบ่มีวุ้นเส้นพี่น้องเอาแบบกินแบบง่ายๆถ่ายคลิปแบบง่ายๆแล้วพี่น้อง มามาใส่กันเลยพี่น้องมากินนำกันเด้อครับผม อืมคนก่อนใส่น้ำจิ้มมาแล้ว วันนี้ใส่ถ้วยมา ใส่จานมันแปรโพดยันมันเหี่ยพี่น้อง มามาใส่กันเลยพี่น้อง ผักก็บ่มีผักบุ้งได้ใส่ผักกาดเอา สุกี้นี่มีแต่หมูกับ มีแต่หมูนะพี่น้องที่สมประกอบกับไข่ <laughs> อืม อืม หมู คลิปนี้อาจสิแจ้งเกิดก็ได้พี่น้อง <laughs> คนเบิ่งอาจสิเป็นพันเป็นหมื่นเบ้อคิดไปเองพี่น้อง <laughs> ใส่เลยคำใหญ่ๆ อืม โอ้ ฝูงบินต่ำ <laughs> ขนาดไทยอยู่ในบ้านยังเข้ามานำอยู่ แซ่บบักคัก กินแบบบ่ปากบ่เว้าเลยพี่น้อง หมูหลายๆเลย อืม อื้อหือ โอ้เบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องแซ่บบักคักเลยครับผมกับเมนูสุกี้แห้งใส่เส้นมาม่าแล้วครับผม แซ่บบักคักเลยอิ่มแปรเลยบัดนี้พี่น้อง จังในสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตกับช่องครอบครัว Art Nandee นำเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ